สวัสดีครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊ก ASUS อาการเปิดไม่ติดนะครับ จากการตรวจเช็คนะครับEC เสียนะครับ ตอนนี้กำลังทำการเปลี่ยน EC ใหม่นะครับ โดยการยก EC ตัวเก่าออก เปลี่ยน EC ตัวใหม่นะฮะพอยก EC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเปิด test นะครับ เปิด test เครื่อง ว่าเข้า Windows ได้ปกติหรือเปล่านะครับ เมื่อเปิด test เครื่องเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ค driver นะครับ เช็ค driver ว่าครบหรือเปล่า เมื่อเช็ค driver เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ burn test ทั้ง CPU และการ์ดจอนะครับ ว่ามีอาการค้างหรือจอฟ้าขึ้นมาไหมนะครับสำหรับเคสนี้ burn test เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีอาการจอฟ้านะครับ หรือค้างหรือดับนะฮะโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับมาอาการเปิดไม่ติดแก้ไขให้เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจส่งงานซ่อมนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์โทรนะครับ หรือทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ